หมอคะ พอก่อนค่ะ ฉันต้องไปดูแลคนไข้ห้องอื่นต่อ
อืมขออีกหน่อยนะ
อืม ไม่ได้ค่ะ
อ้าว สายน้ำเกลือหล่นนี่ครับ เดี๋ยวหมอใส่ให้นะ เห็นไหมครับ ไม่เจ็บใช่ไหมครับ
หมอคะ เออพี่ชายฉันเป็นยังไงบ้างคะ
คุณเป็นญาติของคนไข้เหรอครับ
ใช่ค่ะ ฉันเป็นน้องสาวแท้ๆของพี่มด พี่ชายฉันเป็นอะไรมากไหมคะ แล้วเขาจะหายไหมคะ
คือว่าตอนนี้ต้องรอผล TC สแกนก่อนนะครับถึงจะบอกได้นะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยอาการของพี่ชายคุณเนี่ยยังทรงตัวอยู่นะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยหมอจะไปถามพยาบาลให้นะครับรอสักครู่นะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่มด วาง ยา พี่มด พี่โดนวางยาเหรอ ใครทำพี่อะ นางแอนใช่ไหม เร็วที่สุดเลยอะฉันคิดอยู่แล้วว่าวันนี้ต้องมาถึง แต่ไม่นึกว่ามันจะเอาพี่ขนาดต้องนอนโรงพยาบาลขนาดนี้
คุณแอน ได้ผลแล้วอ่ะต้องรีบเอามาให้ผมสิ ญาติเขาร้อนใจรู้ไหม
ขอโทษนะคะหมอ แล้วไหนญาติคนไข้ล่ะคะ
อ้าว กลับไปแล้วมั้ง แปลกทุกอย่างก็ปกติ แต่ทำไมขยับตัวไม่ได้ สงสัยผมต้องไปปรึกษาอาจารย์หมอดีกว่า
ฉันคงต้องจัดการกับแกขั้นเด็ดขาดแล้วแหละ ก่อนที่คุณหมอจะรู้ทัน ไม่ต้องกลัวนะ ฉันไม่ทำให้แกเจ็บหรอก
ยาอะไรนะ
วิตามินไง ผสมน้ำดื่ม บำรุงประสาทอะ
วิน่าสนใจ
ของดีนะ ใช้แค่หยดเดียวก็เห็นผลอะ
ขอลองบ้างสิ รู้สึกสดชื่นขึ้นมาเลย งั้นฉันไปทำงานก่อนนะ
อืม ในเมื่อยาฉีดมันเห็นผลช้า ต้องใช้ยาตัวใหม่ ฮัลโหล แก ยาที่ให้หาได้หรือยัง ได้แล้วเหรอ โอเค เจอกันที่เดิมนะ ไหนอะ
ยาเนี้ยแรงกว่าตัวเดิม10 เท่า หยดเดียวรับรองตายใน3 นาที
งั้นแกเอายาตัวเก่าเนี่ยไปทำลายซะ อย่าให้เหลือหลักฐาน เข้าใจไหม
ได้เลย
ฉันไม่คิดเลยนะว่าแกจะเลวได้ขนาด
หายไปไหนมา รีบไปดูคนไข้ห้อง303เร็ว เขากดออดเรียกนานแล้ว
เดี๋ยวฉันค่อยกลับมาจัดการแกทีหลังก็แล้วกัน
ทำยังไงดีอะขวดเหมือนกันเลยอะ งั้นก็ ใช้ได้ เหมือนขวดยาพิษแล้ว แกฆ่าพี่ฉันด้วยวิตามินขวดนี้แทนแล้วกันนางแอน
โอ๊ย เรียกไม่หยุด เดี๋ยวอืดเดี๋ยวฉี่
อย่าบ่นเลยนะรีบไปเลย ขวดที่ไม่มีฉลากคือยาพิษ ส่วนขวดเนี้ยก็คือวิตามินของฉันเอง เห็นอะไรนี่ไหมสามีที่รัก <laughs> ยาพิษยังไงล่ะ แค่หยดเดียวเนี่ย แกก็จ่อ <laughs> ไม่ต้องดิ้นไปนะ ยังไงแกก็ไม่รอด ตอนแรกเนี่ยนะ ฉันก็กะว่าจะไม่ให้แกตายหรอก กะว่าจะให้แกอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ จะได้ไม่ต้องวุ่นวายเรื่องมรดกกันไง อุ๊ย ไว้ เสียดายจัง หยดไปหลายหยดเลยอะ <laughs> จะหยดเดียวหรือหลายหยดเนี่ย แกก็ตายอยู่ดี ยอมตายซะเถอะนะที่รัก เพราะว่าตอนนี้หมอเริ่มสงสัยแล้ว ฉันต้องเร่งมือหน่อยอะ ยอมตายแต่โดยดีเถอะนะ สามีขา เขาบอกว่าให้รอ3 นาที เยี่ยม ตายง่ายดี คุณมด คุณมดคะ คุณมด ลืมตาสิคะคุณมด คุณมดคะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
บิว พี่ชายของเธอตายแล้วอะ คุณมด
เป็นไปไม่ได้อะฉันเปลี่ยนยาพิษเป็นวิตามินแล้วนี่ พี่มด พี่ตายไม่ได้นะ พี่มด กดกิ่งเรียกหมอสิ พี่มด
เสียงดังอะไรกันอ่ะรบกวนคนไข้คนอื่น
หมอคะ คนไข้เสียแล้วค่ะหมอ
ฮะ อะไรกันอ่ะ เมื่อเช้ายังดีๆอยู่เลย
ออกไปให้หมด ขอร้องละค่ะ ฉันขออยู่กับพี่ชายของฉันก่อนได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับคุณแอนเราออกไปรอข้างนอกดีกว่า
ได้ค่ะหมอ ใช้เวลาให้เต็มที่เลยนะ เพราะว่ายังไงเนี่ย พี่ชายของเธอก็ไม่มีทางฟื้นขึ้นมาได้หรอก เสียใจด้วยนะ
พี่มด มิวขอโทษอ่ะ มิวทำพลาดเองอะพี่มดมิวขอโทษอ่ะ พี่มด มิวนึกว่าพี่ตายซะแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรนะพี่ อะไรนะพี่ พี่มดพี่ไม่ต้องร้องนะพี่ แอนมันทำอะไรพี่ไม่ได้แล้ว ไม่ต้องกลัวนะ ฉันจะเป็นคนมาดูแลพี่เอง พี่ต้องหายดีนะพี่มด ฉันจะไม่ยอมให้เมียพี่มันเข้าใกล้พี่อีก
โห ถ้าเกิดว่าไอ้มดมันตายเนี่ย ฉันก็จะได้เงิน20 ล้าน ชื่นใจ
แอนไปช่วยฉันดูเตียงคนไข้หน่อยคนไข้อ้วกเต็มแล้ว
เออได้ไปเดี๋ยวนี้แหละ
แอน แอน แอนเป็นไรอะ
ไงคะพี่สะใภ้ นี่แหละค่ะผลของยาที่แกใช้กับพี่ชายฉัน จะว่าโชคดีหรือโชคร้ายนะที่หมอช่วยแกทัน แทนที่แกจะได้ตายไปแบบดีๆอ่ะ กลับต้องมานอนเป็นผักอยู่แบบเนี้ย ฉันเป็นคนเปลี่ยนฉลากวิตามินไปติดไว้ที่ขวดยาพิษเอง ฉันก็ไม่ได้นึกหรอกนะว่าเธอเนี่ยจะกิน แต่จะโทษใครได้ล่ะในเมื่อเธอคิดร้ายกับคนอื่นเอง
ดาบ ที่ เธอ จะฆ่าฉัน มัน คือสนอง เธอแล้ว
ไอ้บ้า ไอ้ลามกฉันจะฟ้องป้าดา
อะไรกันคุณผมแค่มากอดลาทำเป็นหวงตัวไปได้คิดว่าผมพิศวาสคุณนักเลยไง ไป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 กลับไปได้ละเดี๋ยวผมต้องไปดูแลเมียผมต่อ
โหลพี่ผมเห็นหลานสาวไอ้แก่นั่นแล้วนะตอนนี้ผมกำลังตามมันไป
ดีมากอย่าลืมทำตามแผนของเรานะ ตอนนี้ฉันรู้แล้วเว้ย ว่าอีแก่มันเก็บเงินไว้ที่ไหนแล้วฉันก็รู้วิธีเอาเงินออกจากบ้านได้แล้วด้วย
พี่จะทำยังไงอะ
ฉันจะยืมมือนางบิวหลานสาวของอีแก่นั่นแหละฉันจะเอาเงินแปะหลังมันให้มันเป็นคนเอาเงินออกจากบ้านแล้วก็ให้แกตามไปเอาเงินมาให้ฉันอีกที <laughs> ตอนนี้แกก็แค่ทำตามแผนตามมันไปอย่าให้คลาดสายตานะเว้ยแล้วหาทางเอาเงินที่ฉันแปะหลังมันกลับมาให้ได้ก่อนที่คนอื่นจะเห็นเข้าใจไหม
เออรู้แล้วนะพี่
ไม่ต้องห่วงหรอกนะคะหนูทำงานนี้ได้อยู่แล้ว อุ๊ย อุ๊ย
มองอะไรเนี่ยไม่เคยเห็นคนล้มไงวะ
ค่ะ คุยต่อได้เลยค่ะ ไม่มีอะไรค่ะแค่สะดุดนิดหน่อย <laughs> ค่ะ
โหลพี่ตั้ม เมื่อกี้ฉันเกือบโดนจับได้แล้วอะพี่
ฮะ อะไรนะแล้วแกโดนจับได้ไหมเนี่ย
โถพี่ระดับผมอะไม่มีทางโดนจับได้หรอก
ไม่ต้องโม้มากนะแกรีบตามไปเอาเงินกลับมาให้ได้เร็วเข้า
แม่งเอ้ยตัวเองติดอยู่แต่ในบ้านอะออกมาก็ไม่ได้เอาแต่สั่งสั่งสั่ง ถ้าไม่เห็นว่าเป็นรุ่นพี่นะฉันไม่ช่วยให้เสียเวลาหรอก
<laughs>
เป็นอะไรที่รัก คุณฝันร้ายเหรอ
ยิ่งกว่าฝันร้ายอีกคุณดูนี่สิเงินที่อยู่ในลิ้นชักน่ะหายหมดเลยไม่รู้ใครเอาไปอ่ะ
เอ๊ะ หลับซะนะคนดี
อะไรกันน่ะ เมื่อกี้เพิ่งนั่งกินข้าวเช้าด้วยกันป้าดาหลับแล้วเหรอ
เอาให้หมด
คุณเอาไปใช่ไหมตั้ม
ผมเปล่านะที่รัก
งั้นคุณไปไหนมา
ผมไปรดน้ำต้นไม้มานี่ไม่เชื่อคุณดูสิเสื้อผมเปียกหมดเลยเห็นไหม คุณค้นตัวผมแล้วไม่เจอเงินเนี่ยแสดงว่าเงินไม่ได้อยู่ที่ผมและผมก็เอาเงินไปไว้ที่อื่นไม่ได้เพราะว่าคุณไม่ให้ผมออกจากบ้าน
ถ้าคุณไม่ได้เอาไปแล้วใครเอาไป
คนที่เข้าออกบ้านนี้ได้เนี่ย ก็คงมีแค่หลานคุณนั่นแหละ
นางบิววะเหรอ
คงอย่างนั้นครับป่านนี้คงไปไกลแล้วมั้ง
อืม นางบิว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพอดีแม่โทรมาครับ เออ ว่าไงได้ของยัง
ได้อะไรเหรอพี่ สงสัยไอ้นั่นอ่ะมันจะวิ่งเข้าทางเข้าสวนสาไปแล้วอ่ะผมวิ่งตามมามันก็หายไปแล้วอ่ะไม่รู้มันไปอยู่ไหนเนี่ย
โอ้โหเฮ้ยแกนี่มันเฮงซวยจริงๆดีนะที่ฉันติด GPS ไปที่ตัวนึงนั่นน่ะตอนนี้ใช้แผน2ส่วนแกไม่ต้องทำแล้วไม่ได้เรื่อง GPS บอกว่านางบิวมันกลับถึงบ้านมันแล้ว ในเมื่อฉันไม่ได้เงินเนี่ยแกก็ต้องเข้าคุกแทนโทษฐานขโมยเงินป้าตัวเอง เป็นยังไงบ้างที่รัก หาเงินเจอไหม หรือว่าคุณไปลืมวางไว้ที่ไหนหรือเปล่า
ไม่นะ ฉันจำได้ว่าฉันไปเบิกเงินธนาคารมา และฉันก็เอามาเก็บไว้ในเนี้ย
ถ้างั้นก็คงเป็นอย่างที่ผมบอกมีคนคนเดียวที่จะขโมยเงินนี้ได้ครับ
ฉันไม่เชื่อหรอกว่าบิวจะทำแบบนั้นน่ะ
ถ้าอย่างนั้นคงต้องพิสูจน์งั้นเราไปบ้านหลานคุณตอนนี้เลยไหม
ไป
แกเข้ามาทำไม
บิวขโมยเงินป้ามาใช่ไหมบอกมาเดี๋ยวนี้นะ
ป้าพูดเรื่องอะไรอะคะ หนูไม่รู้เรื่อง
เงินอยู่ไหนเอามาคืนป้าเดี๋ยวนี้
เฮ้ยจะไปไหนปล่อยด้วยไป ปล่อย คนร้ายคือนางบิวนั่นน่ะไปจับมันสิ ที่รักจ๋าทำไมที่รักทำแบบนี้เลยจ๊ะที่รักบอกตำรวจไปสิว่าผม
หยุดเล่นละครที ฉันรู้ความจริงหมดแล้ว
ที่ฉันไปหาคุณป้าเมื่อเช้าเนี่ยก็เพื่อจะเอาหลักฐานไปให้คุณป้าดูว่าแกเนี่ยวางแผนอะไรไว้กับเพื่อนบ้าง แกอยากเห็นคลิปที่ฉันแอบถ่ายแกไหมล่ะเห็นทั้งหน้าแล้วก็ได้ยินเสียงของแกชัดเจนเลยนะ
ตอนนี้ฉันรู้แล้วเว้ย ว่าอีแก่มันเก็บเงินไว้ที่ไหน แล้วฉันก็รู้วิธีเอาเงินออกจากบ้านได้แล้วด้วย
พี่จะทำยังไงอะ
ฉันจะยืมมือนางบิวหลานสาวของอีแก่นั่นแหละฉันจะเอาเงินแปะหลังมันให้มันเป็นคนเอาเงินออกจากบ้านแล้วก็ให้แกตามไปเอาเงินมาให้ฉันอีกที <laughs>
หลังจากบิวเอาคลิปให้ฉันดูเมื่อเช้าเนี้ย ฉันก็แอบติดกล้องวงจรปิดไว้อีกตัวหนึ่ง
คุณป้าจะติดกล้องในห้องนี้อีกเหรอคะ ห้องคุณป้าก็มีกล้องอยู่แล้วนี่คะ นั่นไงคะ
กล้องนั้นน่ะตั้มเขารู้อยู่แล้วแต่กล้องเนี้ยป้าจะติดโดยที่ให้เขาไม่รู้ถ้าเขาทำชั่วอย่างที่เขาพูดในคลิปจริงๆอ่ะกล้องใหม่เนี่ยจะทำให้เราได้หลักฐานสำคัญ บิวช่วยหาที่ซ่อนกล้องที่ไม่มีคนเห็นให้หน่อย บิว พาป้าไปกินข้าวหน่อยสิป้ารู้สึกหิวแล้ว
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมขอเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
ค่ะ พาไปไวๆนะคะ หลักฐานชัดเจนขนาดเนี้ยแกจะโยนความผิดให้หลานฉันอีกไหมแกคงคิดสินะว่าแกฉลาดกว่าคนอื่น
โถดาจ๋าตั้มผิดไปแล้วจ้าตั้มขอโทษนะจ๊ะ
ฉันก็นึกว่าแกน่ะจะรักฉันจริงที่แท้แกก็หลอกคนแก่เพื่อหวังสมบัติคุณตำรวจจับไปเข้าคุกเลยค่ะ
โอ้ยปล่อยนะเว้ยปล่อยโหยแก